การจัดพิธีทบทวนคำปฏิญาณ และสวนสนามเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดในวันนี้ มีลูกเสือเนตรนารีสมาชิกผู้บำเพ็ญประโยชน์จากสถานศึกษาต่างๆ กองลูกเสือจิตอาสาพระราชทานวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ ลูกเสือหน่วยพิเศษต้านภัยยาเสพติด และโรงเรียนเขตการทางสงเคราะห์ห้าไกลคามสิทธิศิลป์ โรงเรียนต้นแบบลูกเสือ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่โรงเรียนบ้านดงกระทิงมิตรภาพอนุสรณ์อำเภอบ้านด่าน ได้มาร่วมในพิธีจำนวน สองพัน คนอันหนึ่ง การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนด้านสถานที่อย่างดียิ่ง จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ กองลูกเสือเกียรติยศ จากโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคมจัดสถานที่และเครื่องเสียง สนับสนุนโดยโรงเรียนบ้านกระพานสถานีตำรวจภูธร เมืองบุรีรัมย์ เจ้าหน้าที่พร้อมเวชภัณฑ์โรงพยาบาลบุรีรัมย์ ประชาสัมพันธ์จังหวัดบุรีรัมย์ประชาสัมพันธ์การจัดงานวันคล้ายวันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติ และโรงเรียนต่างๆที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ รวมถึงผู้บังคับบัญชาลูกเสือผู้ทรงคุณวุฒิทางลูกเสือ และผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายซึ่งมีส่วนส่งเสริมสนับสนุนให้การจัดกิจกรรมในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี วันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการลูกเสือจังหวัดบุรีรัมย์ได้กล่าวให้โอวาทเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสำนักงานลูกเสือจังหวัดบุรีรัมย์ขอกราบเรียนเชิญครับ
หัวหน้าสำนักงานลูกเสือจังหวัดบุรีรัมย์ ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ เนตรนารี สมาชิก ผู้บำเพ็ญประโยชน์ และ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ กระผมนายนฤชาโกษาศิวิไล ผู้อำนวยการลูกเสือจังหวัดบุรีรัมย์ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธาน ในพิธีทบทวนคำปฏิญาณ และสวนสนามของลูกเสือ เนตรนารี เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนา คณะลูกเสือแห่งชาติ ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย พร้อมทั้งแสดงความจงรักภักดี และเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จ พระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ ขอเป็นกำลังใจให้กับลูกเสือ เนตรนารี สมาชิกผู้บำเพ็ญประโยชน์ และผู้บังคับบัญชาลูกเสือทุกท่าน ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจในการพัฒนากิจการลูกเสือให้เจริญก้าวหน้า ตลอดจนปฏิบัติภารกิจ เพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ และอุดมการณ์ของคณะลูกเสือแห่งชาติ ที่มีจุดมุ่งหมายสำคัญ ที่จะปลูกฝัง ความสุจริต ความเข้มแข็ง ความอดทน ความสามัคคี ความมีระเบียบวินัย และสร้างเสริมสมรรถภาพหลายๆด้านให้แก่มวลชน เพื่อให้แต่ละคนนำเอาศักยภาพ หรือคุณสมบัติภายในตนเอง ออกมาใช้สร้างสรรค์ประโยชน์ ทั้งส่วนตัวและส่วนรวม ได้อย่างครบถ้วนแท้จริง ด้วยเหตุนี้ ผู้ที่ได้รับการฝึกอบรมอย่างถูกต้องตามแบบวิธีการของลูกเสือ จึงเป็นคนที่มีคุณภาพ เหมาะสมที่จะเป็นกำลังสำคัญในการรักษาและพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญต่อไปได้ ดังนั้น ขอให้ทุกคนพึงมั่นใจ เชื่อมั่นในกระบวนการลูกเสือ มุ่งเข้าสู่ความดีและความเจริญ ด้วยการตั้งใจศึกษา ฝึกหัด ตามระเบียบวินัย และธรรมเนียมของลูกเสือให้แน่วแน่ตลอดไป จะได้มีความรู้เป็นบุคคลที่ดี ที่จะสามารถจรรโลงรักษาประเทศชาติ ให้เจริญรุ่งเรืองมั่นคงสืบไป ขอขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ที่ได้ให้การสนับสนุน ส่งเสริม ร่วมมือ ร่วมใจ และปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละทุ่มเท ทำให้การจัดกิจกรรมในวันนี้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ และเจตนารมณ์ของคณะลูกเสือแห่งชาติ ขออวยพรให้กิจการของคณะลูกเสือจังหวัดบุรีรัมย์ดำเนินก้าวหน้าโดยปราศจากอุปสรรคทั้งปวง และขอให้ลูกเสือเนตรนารี สมาชิกผู้บำเพ็ญประโยชน์ ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ ตลอดจนทุกท่านที่มาชุมนุมณที่นี้ ทุกท่านทุกฝ่ายมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์ แข็งแรง ประสบแต่ความสุข ความเจริญทุกเมื่อทั่วกัน
ลูกเสือตรง ตรงหน้าระวัง พัทยา พุทธ เรียบ เออ ตามระเบียบครับ
ค่ะในลำดับต่อไป
ลูกเสือสามัญ ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ และลูกเสือวิสามัญ บุคลากรทางการลูกเสือทุกๆท่าน เตรียมกล่าวทบทวนคำปฏิญาณ ทั้งหมดแสดงรหัส ลูกเสือตรง คำกล่าวปฏิญาณลูกเสือสำรอง ลูกเสือสำรองกล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า ข้าสัญญาว่า
ข้าสัญญาว่า
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ
ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ
ศาสนา
ศาสนา
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
ข้อสอง
ข้อสอง
ข้าจะยึดมั่นในกฎของลูกเสือสำรอง
ข้าจะยึดมั่นในกฎของลูกเสือสำรอง
และบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่นทุกวัน
และบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่นทุกวัน
ลูกเสือสามัญ ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ ลูกเสือวิสามัญ เนตรนารี และบุคลากรทางการลูกเสือกล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า ด้วยเกียรติของข้า
ด้วยเกียรติของข้า
ข้าสัญญาว่า
ข้าสัญญาว่า
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ
ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ
ศาสนา
ศาสนา
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
ข้อสอง
ข้อสอง
ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ
ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ
ข้อสาม
ข้อสาม
ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ
ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ
Stand เอาออกเลยนะครับ stand เอาไปไว้ข้างในเลยครับ ลูกเสือ เตรียมสวนสนาม แบก อาวุธ
สวนสนาม เลี้ยวขวา นะ หนึ่ง
ผู้บังคับขบวนสวนสนามได้รับเกียรติจากนายสุเทพทรงประโคนข้าราชการบำนาญอดีตข้าราชการครูโรงเรียนอนุบาลบุรีรัมย์ตำแหน่งทางลูกเสือรองผู้ตรวจการลูกเสือประจำสำนักงานลูกเสือจังหวัดบุรีรัมย์ประดับเครื่องหมายวุฒิแบตสี่ท่อน ประสบการณ์ด้านลูกเสือเป็นวิทยากรลูกเสือประจำจังหวัดบุรีรัมย์เป็นผู้ทรงคุณวุฒิตรวจขั้นที่ห้าขั้นปฏิบัติการและประเมินผลด้านลูกเสือผลงานด้านลูกเสือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับรางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่นจากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติจำนวน แปด ครั้งได้รับพระราชทานเหรียญลูกเสือสดุดีชั้นที่สาม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้รับพระราชทานเหรียญลูกเสือสดุดีชั้นที่สอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้รับพระราชทานเหรียญลูกเสือยั่งยืนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับพระราชทานเหรียญลูกเสือสดุดีชั้นที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเลขาธิการสมาคมสโมสรลูกเสือจังหวัดบุรีรัมย์นายสุเทพทรงประโคน ผลการประกวดระเบียบแถวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลชนะเลิศกองเนตรนารีสำรองได้แก่โรงเรียน วัดสำโรงกองลูกเสือเนตรนารีโรงเรียนวัดสำโรง กองเนตรนารีสามัญโรงเรียนเสนสิริอ นุสรณ์ สิบตำรวจเอกยันยงศิลาชัยผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนเด็กหญิงนิภาวรรณอักษรณรงค์ผู้ถือป้ายเด็กหญิงอิสราอุตมะผู้ถือธงนางสาวณัฐนิชาแสนแก้วนายกรกฎทางประโคนผู้กำกับ จำนวนลูกจำนวนเนตรนารีสามสิบสี่คน กองเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งบุรีราษฎร์ดรุณวิทยา สังกัดกองการศึกษาเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ นางณัฐินีจงรักรองผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนเด็กหญิงนิชดาจากกระโทกผู้ถือป้ายเด็กชายกิติพจน์น้ำหวานผู้ถือธง เด็กหญิงอภิชยาดาสุภาผู้ถือธงเนตรนารี นางแสงจันทร์นุรารำผู้กำกับนางสาวพิมพ์ใจสมคเนรองผู้กำกับจำนวนเนตรนารี กองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งบุรีราษฎร์ดรุณวิทยา นางณัฐินีจงรักรองผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียน นางสัญญาผลดิโลกผู้กำกับลูกเสือนายสุทธิชัยนางกล้านารองผู้กำกับลูกเสือ กองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่โรงเรียนเทศบาลสองอีสานธีระวิทยาคาร นายภากรเหมชานนท์ผู้ผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนเด็กชายปณิธานตั้งอุดมรัตน์ผู้ถือป้ายเด็กชายธีรพัฒน์รอดแคว้นผู้ถือธงนางสาวชยาธรคงประโคนผู้กำกับนายวีรยุทธ์ประทุมนอกรองผู้กำกับจำนวนลูกเสือกองสามัญรุ่นใหญ่จำนวนหกสิบเอ็ดคน กองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคมนายวีรศักดิ์พินิจผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนนายวัชรพลเตียงงาผู้ถือป้ายเด็กชายกฤษเจริญรำผู้ถือธงนายนันท นันทิพัฒน์ภูละผู้กำกับลูกเสือนายพีรพัฒน์อัครธีรกุลรองผู้กำกับลูกเสือ นางสาวภัทรมนอุไรแข รองผู้กำกับลูกเสือนางสาวสากิติยากรมุ่งชอบกลางผู้กำกับลูกเสือนายอนันตชัยโพธิขำผู้กำกับลูกเสือนายกิตินันนาคะรองผู้กำกับลูกเสือจำนวนลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ที่เข้าร่วม สองร้อยแปดสิบสองคน กองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่โรงเรียนบัวหลวงวิทยาคม นายสัญญาบุญยพงศ์พิกุลผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนเด็กชายชัยมงคลชุ่มพลผู้ถือป้ายเด็กชายธนากรชาติประสงค์ผู้ถือธงนายวีรศักดิ์ชัยโยผู้กำกับนายโกวิทชัยพันนารองผู้กำกับนายสุชาติแก้วพลสงแก้วพลสงรองผู้กำกับจำนวนลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่สามสิบสี่คน กองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่โรงเรียนไตรภูมิวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่งดรนิสยาการชนะค้าผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนนางสาวสกุลยาศรีดาชาติรองผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนเด็กชายพาทรกมลพันธ์ผู้ถือป้ายเด็กชายพิชยานันท์มีประโคนผู้ถือธงนายธนวุฒิชัยปรัญญาผู้กำกับลูกเสือนายพรศักดิ์หานประโคนนายปัญญาวันทางามรองผู้กำกับลูกเสือจำนวนลูกเสือห้าสิบห้าคน กองลูกเสือ สามัญรุ่นใหญ่ เนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่โรงเรียนมารีอนุสรณ์ บาทหลวงดรจักรีพันธ์สมบัติผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนเด็กหญิงกัญญาพัฒน์เพียรรำผู้ถือป้ายเด็กชายบุญสิริพวงกระจายผู้ถือธง นายอำนวยสังทองหลางผู้กำกับลูกเสือจำนวนลูกเสือสี่สิบเอ็ดคน นายศิริศักดิ์ทองเชิดผู้กำกับ ขออนุญาตประกาศผลการประกวดระเบียบแถว สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนตรนารีสำโรงวัดสำโรงลูกเสือสามัญหนองม่วงราชอุทิศเนตรนารีสามัญวัดสำโรงลำดับที่สองบุญผลิตวิทยานุสรณ์ลำดับที่สามอนุบาลกระสัง สามัญรุ่นใหญ่ลำดับที่หนึ่งโรงเรียนวัดบ้านตะโกนนิมิตรลำดับที่สอง เชิญธงลูกเสือประจำจังหวัดกลับโดยกองลูกเสือเกียรติยศโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม
ทำความเคารพธงลูกเสือประจำจังหวัดบุรีรัมย์ตรงหน้าระวัง วันทยาวุฒิ กองเกียรติยศ
ทำความเคารพ
เรียบอาวุธ
ธงลูกเสือประจำจังหวัดบุรีรัมย์ ตรงหน้า
ซ้ายหัน
ระวัง
แบกอาวุธ
วันทยา พุทธ เรียบ อาวุธ ตามระเบียบพัก ระวัง วันทยา พุทธ เรียบ อาวุธ
ค่ะแบบนี้ขออนุญาต
ตามระเบียบพัก